สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะดูคลัตช์ของนาวาร่าตัวแรกมาเยอะแล้ววันนี้มาดูคลัตช์ของ NP300 บ้างนะครับ แล้วก็อะไหล่ต่างๆเนี่ยจะบอกว่ารุ่นนี้คลัตช์ไม่แพงนะแต่ว่าอะไหล่ส่วนอื่นๆน่ะโคตรแพงนะแพงหูอื้อเลยอะไหล่แท้นะครับนี่ตอนนี้กำลังจะยกคลัตช์ลงนะครับคันนี้ลูกค้าสั่งเปลี่ยนชุดคลัตช์เปลี่ยนลูกปืนล้อเปลี่ยนท่อยางน้ำนะแล้วก็พวกหัวเผาต่างๆเปลี่ยนนะครับบางส่วนก็ให้ที่อู่หาให้บางส่วนก็เอามาเองนะครับได้ไม่เป็นไรยินดีนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่กำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือท่านที่ดูแล้วแต่ยังไม่กด sub ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย นะจ๊ะ นี่จะบอกนาวาร่านะระวังให้ดีนะครับ เห็นมา2คันแล้วนะ คันนี้ ท่อขาดช่วงท่ออ่อน นี่เพิ่งเห็นนะครับอีกคันหนึ่งที่เห็นเนี่ยช่างหมูขอไฟหน่อยดิ ขาดช่วงนี้ ขาดช่วง เนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับท่ออ่อนแบบนี้แหละอยู่หลังแคทขาดเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นไรรถคันนั้นรู้สึกจะประมาณแสนกว่าโลนี่แหละ ขาดแล้วดูสภาพคันนี้ เนี่ย ท่ออ่อนช่วงนี้ขาด ตรงนู้นก็จะเป็นลักษณะใกล้ๆกันนี่แหละเป็นเหล็กแบบ เป็นเหมือนสปริงเนี่ยนะให้ตัวได้ ขาดและแพงด้วยนะแคทเนี่ยเอาคันนี้เดี๋ยวยกคลัตช์ลงนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าตาคลัตช์กันว่าข้างในเนี่ยมันเป็นหน้าตายังไงของ NP300 นะครับ อ้าว เกียร์ลงแล้ว อ้าวเข็นไปเข็นไป นี่หน้าตาคลัตช์ ค่อนข้างจะแปลกประหลาดนิดนึงนะครับนี่นะ ดู หน้าตาคลัตช์เขา นี่ เดี๋ยวจะยิงลงมาให้ดู ต้องเตือนไว้ก่อนนะเวลายกคลัตช์เนี่ยให้ใส่แมสด้วยนะครับเพราะว่าฝุ่นคลัตช์ผงคลัตช์เนี่ยมันเป็นพวกเขาเรียกอะไรอะสารเคมีอันตรายนะผงคลัตช์เนี่ยคันมากๆนะขนาดถูกผิวหนังยังคันมากเลยถ้าเกิดว่าเข้าปอดเนี่ยพวกฝุ่นพวกเนี้ยนะ เนี่ยเห็นไหม ฝุ่นพวกเนี้ยเนี่ย ถ้าเข้าปอดเนี่ยเป็นอันตรายเป็นอันตรายมากๆนะครับสำหรับนาวาร่านะ NP300 นะครับเป็นรุ่นที่ปรับปรุงใช้เป็นไฟวีนชั้นเดียวแล้วนะไม่เหมือนกับตัว YD5 ตัวแรกๆนะนี่ไฟวีนหน้าตาเป็นงี้ นี่เห็นไหม flywheel เขาจะเป็นชั้นเดียวแล้วไม่ใช้2ชั้นนะครับค่าใช้จ่ายในการยกคลัตช์ก็จะถูกลงนะแต่ว่าอะไหล่บางชิ้นส่วนนะที่ผมคิดว่าอายุการใช้งานมันก็ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเก่าๆอะนะอย่าง YD25 เนี่ย ตัวนาวาร่าตัวแรกอะมันก็อายุการใช้งานไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าราคาอะไหล่มันค่อนข้างจะสูงโหดไปนิดนึงนะครับส่วนมากเจ้าของรถเนี่ยจะเลี่ยงไปใช้อะไหล่เทียมกันซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าสู้ราคาอะไหล่แท้ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าอะไหล่ชิ้นส่วนไหนที่มันราคาเนี่ยสูงบ้างนะเนี่ยมาดูคลัตช์ก่อนนะครับ สำหรับคลัตช์ ตัวนี้เป็นแท้นะ ราคาก็จะไล่ๆกับพวก D-Max Vigo นะแท้นะครับตอนนี้ของ NP300 เนี่ยราคาคิดว่ารับได้แหละของแท้นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่นะ พวกของเก่าเนี่ยถ้าไม่ใส่ถุงมือพยายามอย่ามาจับนะครับแล้วก็อย่าไปเอาแบบลมมาเป่านะถ้าเกิดว่ามีคนอยู่ใกล้ๆก็ให้เขาหนีไปไกลๆก่อนที่จะเป่าสมมุติว่าเราได้ทำความสะอาดอะไรเงี้ยเห็นไหมเพราะว่ามันจะเป็นฝุ่นผงคลัตช์นี่นะ ไอเนี่ยตัวคันเลยเนี่ยระวังให้ดีนี่นะ ของใหม่นะครับ แล้วก็ลูกปืนคลัตช์ก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยจะให้มาแค่ตับลูกปืน ส่วนเรือนเสื้อลูกปืนเนี่ยต้องใช้ของเก่าหรือไม่ก็เบิกมาคู่กันนะครับชิ้นส่วนที่ผมบอกว่าแพงเวอร์เนี่ย แพงโหดๆเลยก็คือตัวนี้ นี่นะ ลูกปืนล้อหน้า ลูกปืนล้อหน้าของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับรถเก๋งนะรถเก๋งล้อหลังนะครับ สองตับเนี่ยนะ เนี่ยคู่หนึ่งเนี่ย10,000 กว่าบาท โคตรแพง นะครับ ยิ่งถ้าเป็นตัวเก่าๆด้วยนะตัว D40 เครื่อง YD25 เนี่ยอายุการใช้งานค่อนข้างจะสั้นมากๆหลักแค่ประมาณแสนกว่าโลก็แตกแล้วนะครับราคาก็ไล่ๆกันนี่แหละ นะส่วนมากจะไปคบกับลูกปืนของเทียม เปลี่ยนของเทียมดีกว่านะผมที่ร้านก็จะไม่สต็อกของแท้เลยยกเว้นว่าลูกค้า request จริงๆว่าจะต้องใช้ของแท้ถึงจะเบิกแท้ไว้รอนะครับส่วนมาก ถ้าเป็นตัว D40 นะตัวเก่าจะใช้เป็นลูกปืนเทียมนะครับสู้ราคาแท้ไม่ไหว ส่วนคันนี้ใช้เป็นลูกปืนแท้ติดตั้งไปแล้วถ่ายไม่ทัน ช่างหมูติดตั้งประมาณ10 นาทีก็เสร็จ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่นะ นี่ คู่เนี้ย10,000 กว่าบาท นะครับแพงโคตรแล้วก็ท่อยางน้ำนะท่อยางน้ำคันนี้ก็สั่งเปลี่ยนด้วยมาดู ท่อยางน้ำก็เป็นพันเหมือนกันเอาช่างออยแกะออกมาจากถุงดิคันนี้ลูกค้าสั่งเปลี่ยนท่อยางด้วยเนี่ยท่อยางน้ำล่างตอนแรกก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมราคามันแพงมากดูท่อยางเขา โคตรยาวจะยาวไปไหน ยาวมากๆไม่รู้ว่าโค้งหลบอะไรนะเพิ่งเคยเห็นหน้าตามันเหมือนกัน เพิ่งเคยสังเกตนี่เห็นไหม ยาวโคตรพอเปรียบเทียบกับท่อยางน้ำบนดูหน่อยดิท่อยางน้ำด้านบน เนี่ยสั้นๆคล้ายๆกับพวกของ มังกรของอะไรเงี้ยเห็นนะ อันเนี้ยเป็นพัน เนี่ยแพงแพงมากอันนี้หลักร้อยถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ อีกชิ้นส่วนนะครับที่ราคาค่อนข้างจะโหดร้าย ราคาค่อนข้างจะ แพงอ่ะผมใช้คำว่าแพงเลยแหละนะก็คือ หัวเผานี่นะ หัวเผาของเขาหน้าตาเป็นงี้ มันจะมีทั้งหมด2รุ่นนะครับมีสั้นกับยาว นี่ก็หลักพันเหมือนกัน แล้วไม่ค่อยทน ไม่เท่าไหร่ถ้าหัวเผาขาดนะนาวาร่าเนี่ยมีอาการด้วยนะสะดุดสตาร์ทยากนะครับเหมือนรถจะวิ่งไม่ค่อยดีนะเนี่ย หัวเผาของเขาค่อนข้างยาวนะเปรียบเทียบกับมือผม แพง แพงอีกแล้วนะครับแล้วก็ผมว่ามันถ้าเปรียบเทียบกับ Ford นะ Ranger ตัวแรกๆอ่ะที่หัวเผาก็แพงเหมือนกันอ่ะแต่ตัวเขาจะสั้นๆแค่นี้แต่ Ford มันใช้งานได้ยาวกว่านะ ยาวกว่าจริงๆ Navara เนี่ยขาดง่ายนะครับ โดยเฉพาะตัว NP300 เนี่ย ชอบมีปัญหาหัวเผาขาดกันนะครับ
A few minutes later.
วิธีทำความสะอาดไฟวีนนะที่แนะนำนะครับเอาสเปรย์ ฉีดไล่ฝุ่นเบรกล้างก็ได้นะ TRW อีกแล้วนะครับนี่สเปรย์ตัวนี้ TRW ฉีดเอาวางไว้ข้างล่างเลยช่างออย นี่นะ ล้างทำความสะอาดอย่างนี้ดีกว่านะครับ อย่าไปเอาพวกหัวเป่าลมนะเป่าทำความสะอาดผมว่าไม่โอเคนะครับเพราะว่า ฝุ่นผงคลัตช์เนี่ยมันเป็นสารเคมีอันตรายนะครับถ้าเข้าไปในปอดเนี่ย ผมว่าไม่ดีอะนะ นี่ฉีดล้างดีๆทำความสะอาดซะ อย่าไปใช้ลมเป่าแล้วก็ นี่นะ ตรงเนี้ยชอบรั่วจังเลยนาวาร่า พวกโอลิงเนี่ยเอ้าฉีดล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าหน่อยข้างล่างเนี่ย ฉีดไล่เลย ฉีดโดนเซ็นเซอร์โดนอะไรไม่เป็นไรนะ TR เพราะมันแห้งไวมาก โอเค แล้วก็เทคนิคนะครับ นาวาร่าทุกรุ่น ที่จะต้องระวังนะระวังที่สุดในโลกเลย เซ็นเซอร์ตัวนี้ เซ็นเซอร์มุมเพลาเข้าเหวี่ยง ก่อนที่จะยกคลัตช์ลงเนี่ยกรุณาถอดด้วยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ เวลาเรายกหัวหมูถอยหลังปุ๊บแป๊กหักเลยนี่นะ มันจะอยู่ตรงหัวหมู นี่มาดู อยู่ตรงนี้ นี่นะ อยู่ตรงนี้เห็นไหม มันจะเสียบลงไปอย่างนี้ นะถ้าเราดูจากใต้ท้องเนี่ยมันจะอยู่ทางฝั่งขวา นะครับอันนี้ดูจากทางฝั่งหัวหมู ถ้าอยู่ใต้ท้องเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งขวาเลยนะ ถอดปลั๊กเสร็จปุ๊บก็ถอดน็อตเบอร์10ดึงออกเก็บไว้นะครับ ถ้าไม่ถอดพังทุกคันนะแหลกละเอียดแตกเลยนะครับในส่วนของห้องคลัตช์ที่อยู่ที่หัวหมูก็ทำความสะอาดเหมือนกันนะครับ เอาสเปรย์ล้างเบรกฉีดเหมือนกันเพราะว่าข้างในนี้มันเป็น ฝุ่นผงคลัตช์นะให้ระวัง เดี๋ยวจะอายุสั้นกัน นี่ล้างทำความสะอาดเดี๋ยวมันก็ไหลของมันเอง ใครสะดวกเอาน้ำฉีดก็น้ำก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาแต่ของผมถนัดเป็นตัวนี้มากกว่า นี่ ฉีดล้าง ไม่ต้องลมเป่ามันแห้งของมันเองนะครับ แล้วก็ ก้ามปู นะก้ามปูกดคลัตช์ ก้ามปูกดลูกปืนเนี่ยนะ ตัวเนี้ยคล้ายๆกับวีโก้นะครับล้างทำความสะอาดดีๆทาจระบีทำบูทด้วยก็ได้นะ ทำบูทพลาสติกด้วยก็ได้เพราะว่าคันนี้ลูกค้าแจ้งว่าเสียงดังนะครับ มีเสียง ฉีดล้างให้หน่อย ฉีดล้างดิ เดี๋ยวเอาไปล้างแฟบซ้ำอีกทีหนึ่ง เอาไปล้างแฟบดีๆไป ข้างล่างนี้ก็ฉีดทำความสะอาดให้สะอาดนะ นาวาร่านะต้องระวังนะครับเวลา service แต่ละรอบเนี่ย แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างจะมีความซับซ้อนในการวางอุปกรณ์สักนิดนึงนะครับ พวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะ แล้วก็ ลูกปืนคลัตช์ต้องดูดีๆนี่นะมันต้องอัดออกอัดเอาเรือนเสื้อออกมานะครับแล้วก็เปลี่ยนเฉพาะตับลูกปืนนะครับตัวเรือนเสื้อเนี่ยต้องใช้ตัวเดิมนี่นะ ใช้ได้อยู่นะครับ เทคนิคการใส่ลูกปืนนะครับ ลูกปืนกดคลัตช์นาวาร่านะ เคยเห็น ยกลงมาคันหนึ่งเนี่ยตรงร่องตัวนี้แตกนะครับ วิธีการถอดใส่พยายามนะครับ ถ้าตอนถอดเนี่ยให้ตัวเนี้ยเป็นตัวรับแรง ตัวลูกปืนตับเก่าเนี่ยนะเป็นตัวรับแรงแล้วก็ถีบ ตรงนี้ออก ถีบให้มันถอยหลังนะครับ ส่วนเวลาถ้าจะใส่เข้าไปเนี่ย เราต้องหาแบบอัดนะผมใช้แบบตัวนี้ มันจะครอบพอดีกับลูกปืนช่างหมูลองเอาความใส่ดูดิ ความ เอานี้เอาลูกปืนตับเก่า เห็นไหม มันจะเอาบ่าเนี่ย บ่าของตัวในเนี่ย บ่าในร่องเนี่ยนะเป็นตัวรับแรงนะครับใช้ไฮดรอลิกเนี่ยกดเข้านะครับแบบอัดก็จะอยู่ประมาณสักกี่มิลช่างหมูลองทีบดูดิเผื่อเขาจะไปก๊อปแบบกัน ประมาณ เท่าไหร่50ประมาณ50มิล นี่นะ50มิลได้นะครับ รูในด้วยอ้าวรูในอยู่ที่40เท่าไหร่วะเนี่ย45 มิลนะ44 45 มิลประมาณนะครับกับหัว แล้วก็เวลาอัดเข้านะ เวลาอัดเข้าเนี่ยอย่าให้ตัวนี้เป็นตัวรับแรง มันจะหักนะครับ หาแบบอัด มาเหยียบปีกมันปีกข้างๆนี้สองข้าง ลักษณะของลูกปืนคลัตช์เนี่ยจะคล้ายๆกับของมังกรนะครับ ของ TFR นะจะแยกเสื้อเป็นเหล็กหล่อตัวนี้เปราะนะระวัง เคยเห็นแตกมาแล้ว แล้วก็ผมเคยอัดลูกปืนพลาดลูกปืนเสียไปเลยนะตับหนึ่งก็หลายบาทนะครับ เป็นพัน เคยอัดแตก อัดเบี้ยวอะเสื้อเบี้ยวเลยต้องเปลี่ยนใหม่เลย ฝืนใช้ไม่ได้อันนี้คืออัดเข้าแล้ว ถ่ายไม่ทันถ่ายช่วงอัด ให้ดูไม่ทันนะ นี่ ลูกปืนหมุนคล่องนี่นะแล้วก็เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ทาจระบีใหม่ ทาจระบีช่วงนี้ด้วยนี่นะ ช่วงนี้ช่วงที่ก้ามปูมันมาสัมผัสเนี่ยนะช่วงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเหล็กใส่เหล็กล็อก กับก้ามปูนี่นะ ระวังดีๆนะครับ นาวาร่าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องแยกกันมาด้วยทำเป็นเหมือนของวีโก้ไม่ได้หรือไง วีโก้เนี่ยคือถอดลูกปืนเก่าใส่ลูกปืนใหม่จบไม่ต้องมาแบบมีพิธีกรรมอะไรเยอะแยะมากมายเสี่ยงให้ช่างเสียตังค์ด้วยนะ ทำดีๆก็ไม่เป็น ไม่เข้าใจ คันนี้ก็คลัตช์ไม่ได้หมดนะแต่ว่าเห็นเจ้าของรถ สั่งเปลี่ยนเพราะว่าอาการมันออกตัวมันสั่นๆนิดๆนะครับก็อยากจะ maintenance ไว้ล่วงหน้าเลยนะ ส่วนวิธีการตั้งศูนย์แผ่นคลัตช์ก็นี่ใช้ชุดนี้ เครื่องมือตัวนี้นี่นะ วัดดูเห็นไหม มันจะตั้งศูนย์ได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ ทางด้านหน้าที่ไปอยู่ที่หลังข้อเหวี่ยงหลังไฟวีนก็ลองไปเทียบดูนะว่าใช้ตัวไหนส่วนค่าแรงขันของน็อตที่จับหวีคลัตช์นี่นะอยู่ที่ 25 นิวตันเมตรนะครับเวลาขันก็ขันให้เป็นกากบาทขันนี้แล้วก็มานี้ ขันแบบน็อตล้อขันกระจายแรงนะแล้วก็มาแบบไขว้กันไปไขว้กันมาอย่าไปขันแบบ รอบอย่างนี้นะไม่ได้ต้องขันข้ามขันฝั่งตรงข้าม ขันเป็นกากบาทอะ เห็นนะ1 2 3 4 5 6 7 8อะไรเงี้ยนะไล่นะครับกระจายแรงออกฝั่งตรงข้ามนะครับวิธีการขันนะ นี่ ประกอบร่างเสร็จเรียบร้อย นี่นะ ลองใส่ดิ ได้ไหม นี่วิธีการใช้เหล็กนำศูนย์แผ่นคลัตช์เหล็กตั้งศูนย์แผ่นคลัตช์จะใช้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปใส่ที่ตัวรถให้ดู วิธีการใส่ นี่นะ เอาเหล็กตั้งศูนย์ยัดเข้าไป นี่ เล็งเดือยด้วย เดือยข้างบนไม่ตรง ค่อยๆใส่ ตอนใส่ก็ต้องหมุนหารอบสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเดือยเนี่ยนี่นะ เดือยข้างบนเนี่ยตัวเนี้ย เดือยตัวนี้เนี่ยนะ มันจะเป็นเดือยนำศูนย์มีอยู่3ตัว1 2เอามือออกเด้ นี่2นี่นะแล้วก็ตัวนี้3มันจะไม่ตรงล็อกนะครับต้องหมุนหา หมุนหวีคลัตช์หาสักนิดนึงนะ นี่ ตรงแล้วค่าแรงขันอยู่25นิวตันนะครับ ต้องจับเหล็กตั้งศูนย์เนี่ยให้ตรงด้วยนะครับ แล้วก็ขันเป็น ด้านตรงข้าม ให้แน่น
A few moments later.
หลังจากตั้งศูนย์คลัตช์เสร็จก็ยกเกียร์ใส่เข้าไปนะครับถ้าไม่ตั้งศูนย์มันก็จะใส่ยากๆนะมันไม่ตรง ต้องตั้งศูนย์ดีๆนะครับแล้วก็น็อต ต่างๆเนี่ยใส่ครบนะสายไฟต่างๆต่อให้เรียบร้อยเนี่ยสายไฟค่อนข้างเยอะนิดนึงนะเกียร์รุ่นใหม่ๆมีสวิตช์อะไรไม่รู้อีลุงตุงนางสวิตช์ไฟถอยเซ็นเซอร์เกียร์ว่างอะไรของเขา เยอะมากนะครับ แล้วก็ย้ำน็อตดีๆนะช่วงนี้คอนเทนต์ก็เริ่มจะคิดไม่ออกแล้วแหละว่าจะทำอะไรให้ดูดีใครอยากดูเรื่องอะไรก็เสนอแนะขึ้นมานะครับเสนอแนะให้หน่อยแนะนำหน่อยว่าอยากจะดูเกี่ยวกับอะไรนอกจากการซ่อมรถเนี่ยอยากดูอะไรบ้างไปชิมอาหารไปเที่ยวอะไรอย่างงี้นะผมก็เริ่มจะคิดไม่ออกแล้วว่าจะเอาอะไรลงให้ดูดีนะครับเพราะว่าคอนเทนต์หลักๆที่ทำก็เป็นเกี่ยวกับรถอะกลัวจะเบื่อกันนะครับเดี๋ยวจะเบื่อว่าเอ้ยมีแต่วิชาการไม่เห็นมีตลกบ้างเลยอะไรเงี้ยนะอยากดูเรื่องอะไรก็บอกกันนิดนึงนะครับสำหรับนาวาร่านะการลงงานต้องรอบคอบนะเพราะว่ามีจุดที่ดักทำให้ช่างเสียตังก็หลายจุดนะครับอะไหล่ก็แพงต้องประณีตค่อยๆทำใจเย็นๆอย่ารีบ นะครับ ประมาณนี้สำหรับคลัตช์ของ NP300 นะราคาก็ถูกลงมากว่าตัวแรกๆเยอะมากนะครับเป็นเท่าตัววิธีการยกก็ง่ายมันโล่งถอดคานได้ด้วยนะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ